ตะบังออกมาโลนะไม้เปิดเทิงบ้าน
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ ตอนนี้อยู่บ้านตุยตุยนะคะ
ยังอยู่เหรอ
เอายังสิ
จ้าสวัสดี
พักกันกินข้าวปุ้นกับพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดี
เสียงเสียงเห่า
เอาเด้อเอาเด้อเสียงไหม
สบายดีจ้าทุกคน
อ่ะ
เสียงเห่ามากันนะ
กองท้ายไปทางนั้นบ่แม่นไป
บ่เหอะกัน
เอา
บ่แม่นมึงมาบ่แม่นมาหาวัดบ้านบ่แถวบ้านน้องฟืน
คนแนมกูเบิดบาท
คะแนนเบิ่งโบ
เดี๋ยวเห็นโบแดงกูมั้ง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เลี้ยวมันคักเดียวแน่ลีเราได้
โย
มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมากินข้าวปุ้นเด้อค่ะ
คูณห้าโล
ข้าวปุ้นห้าโล
ไปสิตดพอได้ยินเมื่อกี้
อิหยังอันนี้ก็คือดังดีแท้กับต๊ด
โอ้
ไม้ดำตัวพูด
ป้านหน่อไม้บริการเต็มที่เลยค่ะ
น้องไม้เปิดตะบ้องบ่ได้บ่
นายาจะกินแล้วจะกินคนเฮา
ฮะ
อยากลงนะ
นี่ยัง
บ่ขนมบนได้
หลังจากที่นางจำศีลมาเป็นหนึ่งเดือนนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ
มันหนักโยกไปโยกแกหนักไว้หนัก
นางก็เริ่มแก้
คนโยก
โดยโดย
กล้าขึ้นมา
คน
เอื้อย
แล้วนาง
โยก
โดย
ออกเพื่อนแล้วนะคะ
ไว้แล้วมันหนัก
โดยเอื้อยโดยโดยโดย
นางมีแห้ง
ค่ะ
เอื้อยไปไปเอื้อยไป
ออกมาถ่ายคลิปแล้วนะคะ บาทนี้นะคะ
มามาไปไปคนเดียวโลดคน
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือสวดให้
บ่มา <coughs>
สวัสดีจ้า
เจ๊เจี๊ยบบ้านแฟ
เจ โบแด ง
น
บอกมาบ่ได้นะคะบ่มีกินแล้ว
ไปทน
เน่มึงกักโตกินอยู่ในเฮือนมึงได้กินยัง
กิน กินเจ้าของเบิดเลยเด้
ตัวเองเดี๋ยวเบิ่งกินตัวเองเหลือแต่กระดูกเลย
ใครแล้วกันกินตัวเองแกกี่กากนั่นกินเบิร์ดคนนั้น
เบิ่งโทษเด้อพี่น้อง
อืม
มันกล้ากินตัวเองใครตี
ขี้กาก ขี้กากบ่ได้กินนะขี้กากนะ
เปิดเปิดบ้องนี่บ่
เปิดอีหยังเดี๋ยวนะมาเด้อค่ะพี่น้องเออข้าวปุ้นนะ
กินแล้ว เฮ็ดนี่ยังกันนะ
น้ำข้าวปุ้นแซ่บแซ่บนะคะที่มือเจ๊สีค่ะ โอ้ยปวดโพดเลยสัว
มาแล้วมาแล้ว
กระดอกกระเดี่ยว่าโต๊ด
อะไร
บ่แองบ่อาย
เฮิงและต้นใส่บุเฒ่าลองเบิง
จะเฮ็ดหยัง
ไปตู้ไม้เฮ้ยโอ้ยตู้ไม้แล้วมันนี่นะ
น้ำไม้น้ำไม้น้ำไม้ที่ทับคอ
เอามาสลองดูฮะน่ะตาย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 มาตู้
ว้ายวงใหม่เลยนะคะ
ฮะ
มาเปิดวงใหม่
วงใหม่เลยนะคะบริวารเอาเนาะเอาแยะเด้อ
เออ
มันเขามีทานอยู่
บัเทิงมุนอุ้ยปุ้ยเจ้าค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เขาได้ซื้อทานมาอยู่บ่โอ้
ป้าตัวแบบนี้มันต้องมีเสือ
ระวังระวังมุนอุ้ยปุ้ยนะ
มันต้องมีเสือคอขาดพร้อมนะสัว
โอ้ยมันก็แน่นอนอยู่
<laughs> ป้าตัวพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาซ้อมเพลงกันเด้อบัดนี้นั่น
งานมุนอุ้ยปุ้ยเด้อมือแรง
ตอนเศร้าเขาแต่ง
คำลงแต่โต
คำ
ยาน้ำซา
บ่าวสาว
ลงส่งตัวเอื้อยไม้
บ่เฮ้ยน่ะ เบิดแล้วมากินน้ำแน่โอ้ย
แค่เดียวเนี่ยเอื้อยไม้เสียบแน่เอื้อยเอื้อยเสียบแน่
มันเหลือซองเดียว
ห่าสวย
จะแบ่งให้เรากินน้ำแน
อยากกินเนี่ยพ่ริกกับแม่ไง
เสียบเสียบ
ไม่จะกิน
บ่จะเสียบหรอกผมบ่ค่อยเฮ็ด
ซา สมๆเอาแดงใส่แก้วนะมา
บ่เคยเสียบบ่เอื้อยบ่
บ่คุณเสียแต่ปากพัดลมเป่า
น้ำน้ำก็ได้นี่นะ
เฮ้อ
มึง
ได้บ่
เบ็ดตู้เบ็ดจี้คนไม่เคยอ้าวพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้ยแต่มันย่านลื่นเนาะไม้เนาะ
จ้าจ้า
เฮ็ดเฮ็ดอยากกระอยากน้ำ
ซีมันทุกอย่างขวางหน้าที่หักฟาดมัด
เจ้าบ่ซิมค่อยบ่
เนี่ย
โอ้ยมาซ้อมเพลงบัดนี้
ว้าว
มันสมปอสัตว์เอือกเอือกลง
คอยจีบ
ได้ยินบ่เราเว้าฮะ
เออได้ยินหูมาดีนัว
คืองี้อืม
อืม สมก็ดี
ไม่เสียว
ขนาดสมยังเอือกเอือกเอือกลง
ประทานโทษ
คอยมาให้เสียวก่อน
โอ้ยแซ่บแซ่บ
คอยเปลี่ยนทิศเลย
เป็นอิหยังบัด
ว่าจังได
มันกลมกล่อมเนาะ
คอยได้ยินอยู่ดอกคอยบริพูดหนัวคุณไว้
เออ
ของอหย่างนะ
ฮะ
กูบ่ได้หนวกแต่คนหนวก
ของอหย่าง
ซ่ามะนาวแล้ว
คนละหนวกของ
ชามะนาว
มันซื้อเป็นโซฟคือกันกับโอวัลตินเนี่ยนะ มันยังยังได้ซื้อไว้อยู่บัดไป
เนี่ยโทรหาโพมากินกับพุ่นพอ
วิตามินซีสูงล่ะเออเฉพาะมันสูงเนาะ
โทรหาเราที่แหละ ไม่เที่ยว
มันเป็นวิตามินซี
โทรให้เราทีละทั่วเอาผมเต็ม
เออ
โทษไหม
อย่าโทรเอาแต่โพ
โทษลังมากินหนูนวด
อย่าโทรเอาแต่โพดารา
โทรหาใครอีกแหละ
โทรหาพวกดารานางแล้วเนาะ
ผู้ใดผู้ดารานั่นน่ะ
หัวตัง
จะตอบนะ
บ่ตอมมันดี
อ๋อ
โอ้ยดาราไปจ้ะ
โยไปทางใด
สามเนี่ยมันหลอกอะไรวะ
ไปทางใดก็กินฮอดผัว
คุณเจ้คุณเจเจี๊ยบอันนั้นแซ็กซุมแพด้วยจ้า
เอา
หน้าตามือแซ็กซุมแพจ้า
เปิดอันนี้ก็บ่เปิด
มันหล่อมองไรฉันถามดู
โย่ก็รอหมองฉันมากนี่แหละเนาะ
แน่บอกหัวขวน่ะมันหล่อมองได้ ฮะ บอกหัวขวน่ะมันหล่อมองได
แต่ย้อนมันบ่หล่อแล้วกูจังพิมพ์มันนั่น
โอ้ยเขาบดเทิงมึงฮะ
พิมพ์ย้อนนะ พิมพ์ย้อนมันอยู่ พิมพ์ย้อนมันอยู่กับผู้สาวน้อย
เฮ้ยพ่อมันไปหาสนีหน่อยสนีหัวโกดโผด
ยัน
เลิศหยาดลงมา
เฮ้ยเฮ้ย
ยังเดี๋ยวนี้ห่วย
เฮ้ย
ยองยอง
ตอนนั้น
อย่าหยอก
ยอง
ตอนบุญบ้านเฮานะเพิ่นก็เว้ากันแล้วเพิ่นอยากกินกันเนาะตั้งกันเนาะฟังอยู่แต่ว่าอยากกินก็
เออ
เผา
กินได้แต่ก็ว่า
เผามันโหลดมันออกมาให้เผาเลย
บ่เด้อก็ฉันอยากกินมันสิเหลือบ่คะ
อยู่พี่เด้อกับปุ่นอยู่พี่น้ำเลย
บ่อยากได้ ว่าตกลงอย่างเมื่อได้บ้านมันมามันเมื่อก่อนประมาณนี้กูว่าเมื่อดอกกูบอกอย่าไปล่าหรอกสู้ นะ
อ้าถ่ายยามาลาบ่มาจากเทื่อเนาะ
คือบ่ตักมาให้เราเลยมาก ตักมาให้แม่เลยนะ
ไม่ใส่
ตักมาให้เราซะลูกหลานเจ้า แยกไปโลด
อร่อยชามะนาว
นี่นะนี่ตกลงไหม
อะไรหนึ่งสองสาม
ป้าดจ้ะ
อะไร
จะค่อย
อันสวัสดีพี่น้องป้องไปเบิร์สุขุสุคนเรื่องมันนี้เป็นมือ
เอามาตัวนึง
รวม
รวมหู้โอ้ยรวมยังวะ
เอาไม้มาแน่
รวมยาก
รวม
คือใส่หน่อยแท้
ผี
พักบ่ใส่ได้ดอก อย่างน้อยบ่กินผัก
เอามันกดอะไรกันเนี่ย
นี่หน่อยก็บ่กินผัก
เอาแค่ตัวสำรองหน่อยเฮ้ยมา
แยกน้ำให้เรา
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
โล
อ่ะ
เปิดอะไร
เปิดแล้วป่ะ
แค่ตัวสำรองคาราโอเกะ
ฮัลโหลหามาลอง
มาเดี๋ยวเจ้าพ่อแม่ตีนำมากับพวก
ซ่อมคอกันด้วยกันนี่เด้อ
แต่ก็ทางหม้อนะไปเลย
เอาให้นั่งซ่อมคอสักก่อนเลยพี่น้องเอ้ยนั่งห้องกะอัน
ฮัลโหล
ออกมาแต่จำศีลพลังเสียงนั่งสิ
มาแล้วแม่ยังกินกระปุ้นนะ
แซ่บบ่มีนะ
เหลือบ่
เฮ้ยมาแล้วแม่ยังกินกระปุ้นนั่น เป็นบ้าเลยเฮ้ยมาได้กันเยอะได้
เพิ่นมากินพี่ซอยกูร้องนี่เด้ออย่ากูร้องแรง ตัวสำรอง ถึงน้องนองน้ำตาวันไหนพี่ไม่มาน้องก็มองนาฬิกาเวลาจนถึงเที่ยงคืน หัวใจมันหิวมัน เป็นแค่ตัวสำรอง
โอ้ยจะว่าใจขาดซะ
นอนร้องไห้ดังถูกปืนแผลเป็นเจ็บปวดกำเกิน วันคืนเฝ้ามองประตู ไม่บดูด ถึงในหัวโต ใจ
ห่วง
อยู่อย่างแท้เชิญชู
เขามา
เพราะเขามีคนดู ดูแล
ไอ้ข้อให้แน่ไม่มันบ่ดูด
คอยเป็นแม่สีเรือน ฉันมันบ้านน้อย รักไกลๆยามเขาไม่มาเยือน หายหน้าไปเป็นเดือนไม่เหมือนแรกตอนเจอกัน มันเป็นเก่า เป็นเก่าแน่นอนหรอกหน้าต่างแม่เขามาอยู่ข้างขึ้นนั่นก็สัมพันธ์ บ้านในนั้นบ่ยอมปล่อยมาหาไอ้บ่หวนน้ำตาส่วนเกินนะคนนี้ ไม่มีความหมาย เหมือนต้องมนต์มัดใจทำให้เราหลงไหล กายใจถวายให้ฟรี ก็ไม่หนึ่งแล้วเพียงรอแต่
เลยไปเราให้รอนั่นนอชั่วนาตาพี่คงลงดอก
โอ้ย
ห้องการชื่นชีวีวันแล้ววันเราไม่มีแม้เงาว่าเขาจะมาก็ต้องปิดไม้ไปทางนี้แล้วกันทางกับดักถึงแห่งเหี่ยวหัวโต
ไม่ก็ได้รังแก
โอ้โหใจอยู่อย่างไรปัญญา คนที่มีภรรยาเวลาค่ายางกับทอง ส่วนการอ้างว้างกอดมันข้างนั้นน้ำตานอง กินน้ำใต้ศอกรองมันชืดชาข้ามันคือตรง งมหารัง หารังขึ้นได้กะวังเปล่าบ่มีเขาหยอกเย้าเงาลงคืนคง คิดบ่มองจึงคอยเงียงเอียงหูเสียงประตูเคยดังกับบ่เคลื่อนไหลนาน มันเอ็กโคโพด เหรอ
มันจะไม่ได้เสียงได้เสียงหลาย
แม่นบ่ กูเพราะว่ามันเที่ยงกู
เออมันได้เสียงหลายกันบ่มี
เสียกูรถน่ะ
แค่กระดาษว่าแฟนกัน
โอ้ย เดี๋ยวเดินมาลองเพลงพี่เอ้ยนึ่งเมื่อยด้วยค่ะ
จอกแก้วหกอันคือยัง
ค่ะ
หา
เธอต้องปีนมาทางนี้จะบ่ดังไหนถ้าปีนไปได้จะไปอยากดัง
อ้าวบ่แม่นเพลงยังอยู่นี่นะ
เอาไอ้โคมลงอีก
พอแล้ว
บ่เฮาฟังในเนี่ยพอดีแต่ว่าบัดอัน
มันเสียงมันหาเวลาหาลองอะไร
แต่ว่าเวลาเพิ่นฟังในกล้องน่ะมันมันมันดังบ่ชัดนะมันยอด
ฟังเบิ่งกัน ไป รักน้องเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นข้าวเบาสุดเสื่อมสีทอง ไอ้เคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนสิบสองกำลังคอยจ้องมองหา แต่เขาแทนมีแฟนสุขสม ทำกลางตะลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องยืนเดียวได้ ข้างกายมีแค่ของฝากจะรู้ใจคนที่จังเป็นยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่หน้าคือนั้น สัญญาอยู่หน้าคือนั้นเขาคุยกันอยู่ข้างของคอยไอ้ตะลานตะวันใจจอยลงกรอยน้ำพอแต่ดำแน่แล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกก็ไปหาเงินรับจ้างเสร็จแล้วที่ไปคืนน้องก็ยืนสนจอกเจ้าเขารอรอไอ้ เจ้าเขาของไอ้ก็ยังบ่คงคงคืออยู่บนดาว ที่ไปถึงคำคนเรือพบเที่ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา ก็บอกว่าไอ้อยู่ในเมืองหลวงลางลาลอยนะลอยตา อายคงลืมสิน้องสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะอื้นก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนครั้งนี้คนยืนเคยส่งเข้ามา ให้รู้ตัว อย่าตัวให้นางคอยฝันจออย่าตัวให้นางคอยฝันจอเกี่ยวเข้าดอรออายไม่ปีอายมุเข้าผู้เที่ยวมานังนี้ยันย่อผู้เบาให้ก็เกี่ยวเข้าไปน้ำตะไลออกตาปล่อยบักฟ้ากับผสมเขียนแห้งลงไปสีแสงอยู่ใส่โน ลืมห่วงเข้าดอ
แล้วบ่ ไอ เออ เพลงจากยา
หลังจากยาวเขาพูดแล้วเขามา ยาวต่อนะคะพี่น้องจ๋า
มันมีแต่เพลงติดนี่นะ พอเหรอ พอแล้วอำลาพาจากค่ะเดี๋ยวจะติดต่อตอนตอนไล่สดกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้จะซ้อมคอกันไปสักก่อนนะคะ
นะ พี่น้องคะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้เลยเด้อค่ะ
อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เทยเฒ่านะคะออกแต่ถ้ำแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จำศีลภาวนาวิชาแก่กล้าขึ้นหลายแล้วตอนนี้มีเสียงแล้วพี่น้องสวัสดีเด้อค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณที่บ่ทิ่มกันเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ ติดตามไลฟ์สดต่อเด้อค่ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ติดข่าวเด้อติด